ถามถึงละครบ้างตอนนี้เป็นไงคะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่
ค่ะ เพิ่งถ่ายไปได้8 คิวเอง <laughs> หนิงน่าจะเป็นคนแรก
ค่ะ
เลยที่ยกกองหนิงยกกองตั้งแต่เดือนมีนา
โอ้ เรายกตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
ตั้งแต่แบบ
โห
ช่วงที่มันกำลังจะ
เริ่มกลับมา
ที่มันกำลังเริ่มกลับมาแล้วมันมีความอะไรบางอย่างที่ไม่ชัวร์ที่ช่วงนั้นดาราจะเป็นกันแบบ เยอะๆซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้มีการสั่งว่ามีมาตรการออกมาว่าห้ามกองละครหรืออะไรนะหนิงยกไปก่อนละเพราะด้วยความหนิงเองอะทุกคนจะรู้ว่าหนิงเป็นคนที่ระวังและกลัวมากเพราะหนึ่ง อะอย่างตัวเราเรามีโอกาสได้ฉีดยาเนอะ ยามันอาจจะไม่ได้ป้องกัน 100% แต่เรายังมีภูมิบ้างเนอะแต่ลูกเราล่ะ ใช่ไหมคุณจินได้ฉีดยา
ค่ะ
หนิงได้ฉีดยาตอนนี้คุณแม่หนิงก็ได้ฉีดยาแต่ลูกหนิงอะไม่ได้มีโอกาสได้ฉีดยา อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ระวังตัวเองมากๆพอสมควรนะคะ
อืมละครก็เลยยกกองตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้กลับมาถ่าย
ใช่ ยังไม่ได้กลับมาถ่ายแต่ตอนนี้ก็มีการประชุมวางแผนกันละว่าเตรียมว่าโอเคเราจะเดินหน้ายังไง แต่พอดูยอดผู้ติดเชื้อรายวันกับคนเสียชีวิตหนิงก็แบบเอาไงดีวะเอาไงดีวะอะไรแบบ
อืม ค่ะอ่ะพอมาเรื่องเนี้ยค่ะพี่หนิงความที่เนื้อเรื่องกับตอนโซเวลีมันปังมากพอมาเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ภาคต่อแต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ คือจริงๆมันเป็นนิยายชุด
มันจะมีความ ใช่
โซ่เวรีบ่วงวิมาลามันเป็นนิยายชุดถามว่าเนื้อเรื่องอะที่คนใช้คำว่าเป็นภาคต่อเนี่ยมันไม่ใช่ภาคต่อมันแค่มีตัวละครบางตัวที่มันผูกพันกันมาเท่านั้นเองเรื่องอะมันเป็นคนละเรื่องเลย
ค่ะ
เป็นคนละเรื่องเลยแต่ถามว่ามันจะมีแนวฟินแนวจิ้นไหมมันก็มีอยู่แล้วแหละพระนางอะไรเงี้ยแต่ว่าความซับซ้อนของเรื่องเนี่ยเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าค่ะ
ความคาดหวังมันจะต้องเท่ากับเรื่องนั้นแน่ๆเพราะเรื่องนั้นอ่ะเราทำประสบความสำเร็จมากๆอะไรอย่างเงี้ย
กดดันว่ะ
เออ
<laughs> กดดันว่ะ หนิงจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดอะเอาว่าทุกงานอะ
อืมค่ะ ค่ะ
ทุกงานมันคือการที่เราได้เรียนรู้แล้วก็พยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกับมัน
ค่ะ
ตอนทำโซ่เวรีกับตอนทำบ่วงวิมาลาเนี่ยมันก็ปีปีหนึ่งมันก็ผ่านไปเร็วเนาะอะไรหลายๆอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการที่จะต้องปรับให้มันทันสมัยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่ได้ตลอดเวลาและยิ่งตอนนี้นะพวก YouTube เอยแอปพลิเคชันต่างๆเอยแบบมันทำให้คนเนี่ยดึงจากการดูไอ้พวกละครเนี่ย ไปได้เยอะมากนึกออกไหมมันก็ต้องทำให้เรื่องแบบมีความเข้มข้นเดินหน้าเร็วๆน่าติดตามไม่ให้มีจังหวะอืดจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ตอนโซ่เวรีก็มีเรื่องที่แบบรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ก็เอาพยายามเอาไป พัฒนาไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงก็เราก็ถือว่า อ่ะก็ลองดูกันแต่ถามว่าความตั้งใจอ่ะหนิงตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วแล้วหนิงก็แบกรับความกดดันของตัวเองเลยว่าแบบเนอะพอเราเคยทำมันสำเร็จครั้งหนึ่งแล้วตัวเราแน่นอนเรามีความคาดหวังแน่ๆแล้วก็มีความกลัวมีความกังวลแต่ก็จะต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ เคมีคู่เนี้ยค่ะพี่หนิงเห็นอะ ของแบบมิกกับน้องปูเป้ยังไงบ้าง
ในส่วนเคมีของพระนางเนี่ยจริงๆพอจะถ่ายไอ้ฉากเคมีอะเนาะ
ค่ะ
มันก็มีสถานการณ์อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่หนิงก็เลยยังแบบหยุดฉากเคมีไว้ก่อนเพราะฉากเคมีเนี่ยหน้ากับหน้าตากับตาแล้วมันก็จะต้องอยู่ใกล้ๆกันหนิงบอกหยุดไว้ก่อนเอาฉากที่มันด่าๆกันก่อนแล้วอยู่ห่างๆกันก่อนก็เลยยังไม่ได้ถ่ายในเรื่องของฉากเคมีเท่าไหร่แต่ถามว่าตอน fitting หรือว่าตอนที่เราเลือกตัวละคร2ตัวนี้มาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละคืออย่างของมิกเองเนี่ยมิกเขาก็จะเล่นละครหลายๆเรื่องมาเนี่ย พอเรื่องเนี่ยมันจะแตกต่างจากเรื่องอื่นตรงที่ว่าเขาจะมีความโหด เขาจะมีความโหดมีความกระด้างข้างนอกแต่ข้างในอ่ะมันคือตัวตนของเขาจริงๆเลย แต่แค่เพิ่มการแสดงในความกระด้าง ตัวละครตัวเนี้ย มันเป็นแบบ จะว่าแบดบอยหน่อยๆก็ใช่ แต่แบดบอยในที่นี้คือเป็นไม่ใช่เจ้าชู้นะคือเป็นผู้ชายที่รักความยุติธรรมตรงไปตรงมา ชัดเจนกับชีวิต ดีมาดีกลับ ต่อยมาต่อยกลับอย่างเงี้ยหนิงว่าในมุมเนี่ย ยังไม่เคยเห็นมิกเล่นแต่พอได้มาถ่ายกันแบบประมาณ8คิวเฮ้ยน้องแบบโอเคเลย ในมุมของปูเป้เนี่ยเขาจะเล่นแต่ละครที่เป็นวัยไม่ได้โตมาก เรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแรกที่เขาเล่นวัยที่ขยับขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นมาอีกนิดนึงแต่หนิงต้องการความใสๆหรือความน่ารักความไร้เดียงสาในความเป็นตัวเขาอยู่แล้วแหละ แต่แค่เราก็เพิ่มความแข็งความแข็งแข็งเข้าไปในความที่แบบดีมาดีด้วยร้ายมาร้ายตอบเข้าไปอีกหน่อยอะไรเงี้ยหนิงว่าเวลาอยู่ด้วยกันก็ดูมีเสน่ห์ดีแล้วก็ได้น้องเปรี้ยวทัศนียา
ใช่
โอ้โหอันนี้เป็นนางเอกลูกรักลูกสาวคนโตของหนิงเลยน้องก็ยอมที่จะมาเล่นแบบเป็นนางเอกร้ายให้ซึ่งจริงๆก่อนหน้าเนี่ย น้องเขาก็เคยเล่นเป็นนางเอกร้ายอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เหมือนเรื่องเนี้ยต้องมาเล่นประกบกันหลายๆคนอะไรเงี้ย น้องก็น่ารักมากอะไว้ใจเราที่จะมาเล่นให้ ใช่ไหมเพราะว่าแบบนางเอกประกบกัน 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ไว้ใจที่จะมาเล่นให้ ซึ่งเรื่องฝีมือการแสดงของน้องเปรี้ยวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยอะ เขาบีฟอะไรไปเขาทำได้หมดแล้วเรื่องเนี่ยหนิงพูดเลยว่าหนิงบลีฟการเล่นร้ายให้เขาเนี่ย แตกต่างจากเรื่องอื่นโดยสิ้นเชิงเลยจะไม่เหมือนกับที่เขาเล่นเรื่องอื่นแล้วเขาก็ทำได้ดีอะคือเล่นยังไงก็ได้ให้คิดว่าตัวเองไม่ใช่เป็นคนร้ายอะแต่ตัวเองร้ายแล้วไม่ต้องทำหน้าแบบถลึงตาหรือใช้เสียงเป็นตัวร้ายอะคิดซะว่าเล่นยังไงให้มันเป็นนางเอกที่แบบโคตรร้ายเลย
แค่ฟังก็น่าดูแล้วเนาะ
เนาะขายของเก่งไหมขายของเก่งเรื่องขายของหนิงขายของเก่งค่ะ
ถามความรู้สึกนิดนึงก่อนหน้านี้ค่ะคือพี่หนิงคือคนที่ผลักดันเรือเข้มมุกมาจนแบบโหทุกวันนี้เขาเป็นคู่จิ้นที่แบบติดอันดับ
ภูมิใจจัง
เราเป็นแบบความรู้สึกเรามันเป็นยังไงบ้างคะพี่
อย่าใช้คำว่าผลักดันเลยหนิงว่า
เราเป็นคนพายเรือ
เรา เป็นคนพายเรือเหรอหนิงว่าเราไปด้วยกันเราไปด้วยกันคือหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าจุดเริ่มต้นในการที่เราได้มาทำงานด้วยกันเนี่ยมันมีแรงกดดันอะไรหลายๆอย่างของคำว่าไม่ใช่
ค่ะ อืมใช่ตอนแรกเนาะ
ใช่ของคำว่าไม่ใช่เอาไว้ตัวละครไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คู่นี้ไม่ดีคือมันมีความอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเราอ่ะ ก็รับรู้ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเราทำงานกันเป็นทีมอ่ะถ้ามันจับมือด้วยกัน แล้วมันเป็นใจเดียวกันอ่ะมันจะไปรอด ใช่ไหมน้องเขาก็น่ารักที่ให้ความร่วมมือกับเราในหลายๆเรื่องด้วยแล้วตัวตนจริงๆของเขาเขาก็เป็นเด็กน่ารักจริงๆทั้งคู่ คือคู่เนี่ยหนิงก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ก็รักเหมือนลูกอ่ะด้วยถ้าหนิงแต่งงานเร็วเนี่ยสองคนนี้ก็เป็นลูกหนิงได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็รักกันก็รักแล้วก็พอเห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตของเขาในช่วงระยะเวลาแป๊บเดียวคือเหมือนก้าวกระโดดอย่างเงี้ย คนเป็นแม่เนอะมันก็คนเป็นแม่คนเป็นพี่คนที่ได้ทำงานมาด้วยกันอะ มันภูมิใจ มันภูมิใจมันภูมิใจที่ว่าเฮ้ย โอกาส ที่มันมีแล้วเราร่วมทำด้วยกัน เขาทำได้นะหนิงจะพูดกับเด็กๆทุกคนที่ได้มาทำงานกับหนิงนะว่า เนี่ยสมมติหนิงได้มีโอกาสเป็นผู้จัดโอกาสของหนิงอาจจะมีแค่ครั้งเดียวหนิงก็จะต้องทำงานนี้ให้ดีเหมือนกันฉะนั้น พี่เลือกหนูมาโอกาสที่หนูจะได้อยู่กับพี่ก็อาจจะมีแค่ครั้งเดียว
อืม
ฉะนั้นหนูก็ต้องตั้งใจทำกับมันในชีวิตคนเราอ่ะบางคนอ่ะไม่มีแม้กระทั่งโอกาส
ค่ะ
แต่ถ้าใครที่ได้คำว่าโอกาสมาแล้วเนี่ย เมื่อได้รับมันต้องทำให้ดีที่สุดเพราะมันอาจจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิต
อืม
อันนี้ก็ถือเป็น part ความสุขอีกด้านหนึ่งของผู้จัดนะคะพี่หนิงที่แบบว่าเห็นคนรักนักแสดงที่แบบได้มาร่วมงาน
โอ้โหมันเป็นความสุขของเราเลยนะคนที่มารักลูกเรารักน้องเราอะไรอย่างเงี้ยมันคือความสุขอะเราหนิงเห็นเด็กพวกนี้เป็นลูกเป็นน้องอะ แล้วหนิงเองหนิงเป็นพี่สาวคนโตหนิงเลี้ยงน้องหนิงมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเรา จะรักเขาเป็นอย่างนั้นอะเหมือนคนในครอบครัวเราแล้วพอคนในครอบครัวเรามันมีคนที่เขาแบบรักอะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันดีมันดีต่อใจ แล้วมันก็ดีแบบแล้วเราก็จะสอนเด็กๆพวกนี้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าสมมติยูเจริญเติบโตไป ยูแม่งก็ต้องไปให้โอกาสคนเขาแบบนี้ช่วยเหลือคนอื่นเขาแบบนี้นะหนิงว่าสังคมมันจะโอเคนะหนิงสอนเด็กพวกนี้ทุกคนอย่างนี้หมดเลย เพราะว่าจุดของหนิงเองเนี่ยหนิงอาจจะไม่ใช่แบบหูเป็นหนิงไม่ได้แบบเป็นนางร้ายอ่ะในยุคของหนิงอ่ะนางร้ายไม่ใช่นางร้ายจะไปเทียบเท่านางเอกไม่ได้นะ ไม่เหมือนยุคนี้นะนางร้ายกับนางเอกคือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าตัวละครเอกใช่ไหมนะสมัยนี้นะแต่สมัยหนิงนางร้ายก็คือนางร้ายนางเอกก็คือนางเอกแต่สิ่งหนึ่งที่หนิงได้รับ จากทางบริษัทดีด้าโปรดักชั่นคุณนุสราสังเวยบุตรคุณสยมสังเวยบุตรคือโอกาสที่เขาไม่ได้ treat เรา เป็นตัวละครที่ไม่ใช่นางเอกอะ เข้าใจว่าหนิงได้โอกาสนั้นมาที่ทำให้หนิงปณิตา มีตัวตนในทุกวันนี้ฉะนั้นอันนี้หนิงจำฝังใจเลยและหนิงรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าหนิงถ่ายทอดออกไปให้ใคร แล้วเขาไปทำต่อเฮ้ยหนิงว่ามันโอเคมากนะ
อืม อย่างเข้มมุกอะค่ะเพราะด้วยความที่เขาดังมาจากความเป็นแบบคู่จิ้นมา
ค่ะ
มันก็จะเหมือนเป็นดาบสองคมนิดนึงเนาะเวลาอะถ้าเขาแบบเหมือนจะมีความรักหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่หนิงแบบเวลาคุยกับน้องอยากสอนน้องหรือแบบอะไรน้อง
จ้ะ คือเอาจริงๆนะ
เขาโลกนี้อะ
หนิงอ่ะตอนที่เขามีข่าวกันนะมีข่าวหนักๆนะแล้วก็มีแบบแฟนคลับแบบบางกลุ่มที่แบบ
ค่ะ
เป็นกระแสต่อต้านเป็นอะไรนะเชื่อไหมว่าหนิงร้องไห้เลยนะหนิงร้องไห้กับผู้จัดการน้องหนิงร้องไห้กับคนใกล้ตัวบอกว่านี่มันเป็นความผิดกูเป้าวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่า ความผิดกูเป้าวะที่กูทำให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ
อืม
ฉะนั้นเด็กสองคนเนี้ยกูไม่ทิ้งแน่ๆ
อืม
อันนี้หนิงคือจะพูดเลยบอกหนิงไม่ทิ้งแน่ๆถ้าสังเกตดีๆถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นคนไปด่าน้องแล้วเป็นเรื่องดราม่าหนิงมักจะเข้าไปตอบตลอด
อ๋ออืมอืม
เราเชื่อไหมว่าตั้งแต่ day one น่ะหนิงก็พูดกับทุกคนนะว่า เด็กสองคนเนี่ยเขายังต้องโตไปในอนาคตเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้ารักเด็กสองคนนี้ให้รักเขาที่เขาเป็นตัวเขาและรักในผลงานของเขาอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะต้องเอ้ย เป็นแฟนกันจับคู่กันเพราะแต่ละคนมันมีวิถีทางเดินของแต่ละคนอยู่แล้ว
อืม
หนิงก็พูดประโยคเนี้ยตั้งแต่แรกทุกครั้งก็จะย้ำประโยคนี้ตลอด แล้วถ้าเราจะรักใครจริงๆอ่ะแล้วถ้าเรารู้สึกว่าให้เรารักนี่ก็คือแค่ความบริสุทธิ์ใจจริงๆเราต้องหวังให้เขาเจริญเติบโตไปนะเด็กยังอายุแค่แบบ20กว่า20กันต้นๆเขายังมีทางที่เขาจะต้องเดินไปข้างหน้าอีกเยอะอ่ะฉะนั้นไอ้เรื่องความรักอ่ะมันเป็นเรื่องทีหลังเลยอ่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องทำให้ชีวิตตัวเองมั่นคงก่อนนะรักถึงจะมาได้เพราะวัยนี้มันไม่ใช่วัยรักมันคือวัยการสร้างเนื้อสร้างตัว
ค่ะ
เราก็จะพูดอย่างเงี้ยกับแฟนคลับทุกๆคน
อืมอืม
แต่ว่าเอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์น่ะคนส่วนใหญ่เข้าใจ
ค่ะ อืม
ก็จะมีแค่บางส่วนที่ไม่เข้าใจพอบางส่วนไม่เข้าใจไอ้ที่ไม่เข้าใจเนี่ยเราเงียบๆก็คือโอเคแต่บางคนไม่เข้าใจแล้วตามไปด่าน้องเขาเนี่ย เวลาน้องเขาอ่านน่ะ
อืม
เขาก็ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะแล้วเด็กมันก็ยัง ในวงการบันเทิงอ่ะมันไม่ได้สตรองเท่าเรานี่มันยังไม่ได้เจอโหสารพัดปัญหาสารพัดเรื่องหนิงอยู่มา20กว่าปีสารพัดเรื่องแต่เขายังแบบเขายัง virgin อยู่เลยอ่ะยังสดๆใหม่ๆอยู่เลยอะไรเงี้ยมันก็ บางทีการแบกรับกับความกดดันอย่างเงี้ยก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจอ่ะ
อืมอืมมันเรื่อง
ใช่ค่ะ